สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่เผยแพร่ออกมาในช่วง ก่อนในคัดเลือกพระสันตะปาปาคนใหม่ ก็คือเป็นช่วงพิธีพระศพของพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ เป็นเรื่องที่เล่าโดยสวิสการ์ด ผู้ซึ่งยืนเฝ้าในงานพระศพนะครับ ในเมื่อจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับทหารสวิสเนี่ยผมก็จะขอเกริ่นนิดนึงว่าทหารสวิสเนี่ยคือใครเป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ ในวาติกันเนี่ยเรามีทหารสวิสหรือที่เราเรียกกันว่า Swiss Guard ในภาษาอังกฤษนะครับ Swiss Guard เนี่ยไม่ใช่คน สวิส Swiss Guard เนี่ยเป็นคนสวิสแต่ว่าไม่ใช่อิตาลีนะครับหรือว่าเป็นคนในวาติกันใดๆ เป็นการ import นำเข้าทหารมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับถามว่าทำไมต้อง import นำเข้าทหารจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับสิ่งนี้เป็นประเพณียาวนานมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 ก็คือเมื่อ 500 ปีที่แล้วนะครับ ในเมื่อยุค 500 ปีที่แล้วเนี่ย ทหารชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นทหารที่มีระเบียบวินัยสูง นะครับมีความสามารถแล้วก็เคยสร้างวีรกรรม ในการรบหรือว่าในการป้องโดยเฉพาะในการป้องกันคนสำคัญ นะครับเป็นที่เลื่องลือนะครับโดยเฉพาะการป้องกันพระสันตะปาปานะครับจนกระทั่ง ไม่ใช่มีแต่เพียงแต่วาติกันในยุคนั้นนะครับหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยนิยมจ้างทหารสวิสเป็นทหารรับจ้างมาช่วยรบในประเทศตัวเอง อยู่แล้วนะครับวาติกันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ทำอย่างนั้นทีนี้พอมีวีรกรรมที่ว่าสามารถปกป้องพระสันตะปาปาจากการถูกลอบทำร้ายได้เนี่ยนะครับพระสันตะปาปาก็เลยมองว่า ถ้าอย่างนั้นต่อไปก็จะจ้างประจำเลย Swiss Guard เนี่ยจะจ้างประจำมาช่วย protect พระสันตะปาปาเป็นหลัก ทหาร Swiss Guard เนี่ยมาจากไหน ในระยะแรกเป็นทหารรับจ้างนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย ทหารสวิสเนี่ยเขาปรับรูปแบบเขาก็เหมือนกับประเทศทั่วไปครับเขาก็มีกระทรวงกลาโหมมีอะไรๆของเขา นะครับเขาก็ปรับรูปแบบทหารอะไรของเขาไปตามยุคสมัยไปแล้วนะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าวาติกันเนี่ยอยากจะรักษาประเพณี ดั้งเดิมของตนไว้ จึงให้ทหารสวิสเนี่ยยังต้องแต่งตัวแบบเดิมแล้วก็ถือหอกเหมือนเดิมแต่จริงๆทหารสวิสพวกนี้ครับเขาไม่ได้เรียนรบเอาใช้หอกใช้ดาบแล้วก็ใส่เสื้อเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคงไม่รอดนะครับในชุดพองๆของเขาเนี่ยเขาก็ยังมีปืนพกอยู่นะ คือเขาเป็นทหารเลยครับเป็นทหารเลยตอนนี้ เขาก็ใช้เทคโนโลยีทุกอย่าง ของทหารปัจจุบันนั่นแหละแต่ว่าความมีระเบียบวินัยแล้วก็เกียรติภูมิเขาก็คือยังคงมันเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ ดังนั้นคนที่จะมาเป็นทหารสวิสรับจ้างทำงานในวาติกันเนี่ยมันเหมือนเป็นความผูกพันกันมานาน เขาจะคัดเลือกนะครับจากทหารสวิสคัดอีกรอบหนึ่งทหารคนนั้นจะต้องพูดได้3ภาษา เพราะว่ามาอยู่วาติกันเนี่ย มาอยู่ในโรมอิตาลีจะต้องพูดอิตาลีได้ภาษาอังกฤษต้องได้นะครับแล้วก็ จะต้องมีความสูง175เซนติเมตรขึ้นไปนะครับแล้วมีการสอบข้อเขียนต่างๆแล้วคนที่จะมาเป็นทหารในวาติกันได้จะต้องเป็นคาทอลิกเท่านั้น มาให้ศาสนาอื่นหรือว่านิกายอื่นซึ่งก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ปกตินะครับ แล้วก็ ทหารสวิสการ์ดเนี่ยนะครับเบื้องต้นคนที่จะเข้ามาได้เนี่ยเขาจะขอเอาคนที่ยังโสดอยู่ เพราะว่าต้องมาอยู่ประจำการเป็นปีไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เหมือนภาคครอบครัวเนาะก็พยายามหาคนเป็นโสด ทีนี้ทหารสวิสเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับปีละครั้งบางคนก็เปลี่ยนปีละครั้ง มาปีเดียวไปบางคน3ปีบางคน4ปี5ปี6ปีแล้วแต่นะครับแล้วแต่ซึ่งเป็นระบบของเขาแหละ บางคนอาจจะสมัครใจมาสมัครใจมาใหม่มีคนใหม่มาคนเก่าไปเปลี่ยนกลับไปเป็นทหารสวิสธรรมดา ที่บ้านเกิดเขาแต่นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าทหารสวิสทุกคนมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ก็ต้องจากบ้านจากเมืองมายิ่งอยู่หลายปีเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องจากบ้านเมืองมานานเท่านั้น เรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยนะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ เขาเผยแพร่กันออกมาโดยทหารสวิสการ์ดท่านหนึ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสยืนเฝ้าอยู่ข้างๆร่างของพระสันตะปาปาฟรังซิสในช่วงงานศพของท่านตอนที่มีคนมา ถวายการไว้อาลัยพระสันตะปาปาเนี่ยนะครับ ซึ่งทหารสวิสคนนี้ เป็นหัวหน้าเป็นทหารระดับหัวหน้ากองชื่อว่าคุณลูกาไมเออร์ชื่อว่าลูกาไมเออร์ คุณลูกาเนี่ยก็เหมือนกับทหารสวิสทั่วไปนะครับเขาเป็นคนมาจากเมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เป็นผู้ทำหน้าที่ยืนเฝ้า โลงศพพระสันตะปาปาซึ่งก็มีการผลัดเวรกันแหละไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวหรอกนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปยืนตรงนี้ ซึ่ง มันก็คงจะเป็นหน้าที่ที่เรารู้สึกว่ามันทรงเกียรติมากมีเกียรติมากเนาะที่เราได้จะมายืนอยู่ข้างพระศพพระสันตะปาปาแต่ก็มันก็น่าเศร้าเพราะมันเป็นงานศพพระสันตะปาปาฟรังซิสผู้เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ ทุกคนก็คงเสียใจ แต่ลูกาไมเออร์เนี่ยเขามีความ double ของความทุกข์ของเขาเพราะเขามีปัญหาของตัวเองนะเพราะเขาเป็นสวิสการ์ดเนี่ยมา5ปีแล้วไม่ได้กลับบ้านมา5ปีแล้วนะ แล้วแม่เขาอ่ะก็ไม่สบาย อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็มีทั้งความเป็นห่วงแม่ด้วย แล้วก็มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานอะไรของเขาส่วนตัวอีกซึ่งเขาไม่ได้ลงรายละเอียดพูดง่ายๆคือเขากำลังรู้สึกแย่มากนะครับ เขามีปัญหาอยู่แล้ว อยู่ๆพระสันตะปาปาก็เกิดเสียสิ้นพระชนกระทันหัน เศร้าอีกตอนนี้ดิ่งมากเลยจิตใจเขารู้สึกแย่มากนะครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกแย่ถึงขนาดที่ว่า สงสัยเลยว่าพระเจ้าเนี่ย ทิ้งเขาหรือเปล่า พระเจ้ายังมีจริงหรือเปล่า เพราะว่าแม้แต่พระสันตะปาปาก็ยังตายเลย <laughs> เอาง่ายๆแม่ตัวเองก็ไม่สบายใช่ไหมปู่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้พระสันตะปาปาตายซะละกุ้มคิดวนสับสนมารวมกัน ก็จิตตกเอาง่ายๆครับจิตตกนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่เขากำลังยืนเฝ้าอยู่ข้างๆร่างของโป๊ปนี่แหละ คือยืนคนยืนเฉยๆครับมันก็จะฟุ้งซ่านมันก็จะคิดไปเรื่อย พอฟุ้งซ่านถึงจุดจุดหนึ่งเขาไม่ไหวละเขาก็เลย อธิษฐานในใจบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงนะถ้าพระองค์มีจริงนะถ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นี่นะโปรดแสดงให้ลูกเห็นหน่อยเถอะลูกจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีจริง เขาก็เล่าว่าเขาอธิษฐานในใจเนี่ยแค่ครู่เดียวเนี่ยปรากฏว่ากระจกสีข้างบนเนี่ยอยู่ๆก็มีแสงสว่างส่องลอดออกมาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เพราะเมฆมันบังอยู่พอดีเมฆหลบ แดดเลยลงแสงลงมาพอดีหรือเพราะอะไรไม่รู้หรือเมฆหรือดวงอาทิตย์กำลังขึ้นอะไรไม่รู้แหละแต่จังหวะนั้นอยู่ๆก็มีแสงสว่างเป็นสีแวบลงมาฮะที่พื้นให้เขาเห็น พอมันมีแสงออกมาปุ๊บเขาก็ใจฮะเขารู้สึกว่าในใจเขาเนี่ยเหมือนถูกสัมผัสอย่างอบอุ่นยังบอกไม่ถูก แล้วในทันใดนั้นเขาได้กลิ่นกำยานเขายืนยันว่าเขาได้กลิ่นกำยานแต่ตอนนั้นมันไม่มีใครจุดกำยาน เขายืนมาตั้งนานแล้วเนี่ยอยู่ๆก็มีกลิ่นกำยานลอยมาให้เขาได้กลิ่น พอเขาได้กลิ่นเขาก็เลย จิตใจเขาเลยมีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมขึ้นมาว่ามันมีอัศจรรย์ละทันใดนั้นเขาก็อ้างว่า เขาได้ยินเสียงอยู่ในจิตวิญญาณในหัวในจิตใจของเขาว่าเป็นเสียงภายในบอกว่าอย่ากลัวเลยเราอยู่กับลูกเสมอ แรกเริ่มเนี่ย เขาไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยเพราะว่ากลัวคนจะหาว่าเกาะกระแสหิวแสงอยากดัง มโนคิดไปเองหรือเปล่า ต่างๆนานาแต่ว่า ทหารสวิสเหล่านี้ก็เป็นคาทอลิกกันหมดนะครับเพราะก็จะมีคุณพ่อจิตาธิการดูแลฝ่ายจิตวิญญาณอยู่แล้วเขาเล่าแค่ให้คุณพ่อฟังแก้บาปของเขาก็คือคุณพ่อจิตาธิการฟังว่าเขาเจออย่างนี้ คุณพ่อคิดว่ายังไง คุณพ่อก็ให้คำปรึกษาอย่างเมตตาแล้วก็อ่อนโยนกับเขาว่า พ่อเชื่อว่า พระสันตะปาปาฟรังซิสแม้ท่านจะสิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่ท่านยังคงเป็นเหมือนเดิมท่านจะเป็นสะพานทำทุกคนไปหาพระเจ้าอย่างที่ท่านเคยปฏิญาณไว้ พ่อเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้น หลังจากประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณนี้นะครับลูกาก็ กลับมามีความเชื่อในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งแม้วิกฤตของเขาจะยังอยู่นะแม่เขาก็ไม่ได้ว่ามีอัศจรรย์หายจากโลกขนาดนั้นแต่เขาก็มีกำลังใจขึ้นมาว่าพระเจ้าก็ยังอยู่กับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นพระเจ้าทรงดูอยู่แล้ว ลูกาก็เลยกลับมาแก้บาป นะครับรับศีลแล้วก็ไปมิสซาทุกวัน คือวาติกันก็คือเป็นวัดอยู่แล้วเนาะมีมิสซาทุกวันแต่ใครจะเข้าร่วมทุกวันไหมก็ได้ นี่ไม่ได้บังคับนะครับ เขาอาจจะไม่ได้เข้าร่วมทุกวันหรืออาจจะไม่ได้เข้าร่วมมาสักระยะนึงเพราะว่าจิตตกมีปัญหาเป็นทางบ้านทางใดเนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์เนี้ยเขาก็กลับมาเข้ามิสซาทุกวันเลยนะครับแล้วก็ ยืนยันว่าบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกกลับมามีความเชื่อแล้วก็ศรัทธามากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ เขาได้ฝากเอาไว้ก็คือว่าในเวลาที่เรา ทุกข์ยากหรือมองดูแล้วเหมือนกับว่าไม่มีทางออกแล้วโลกดูเหมือนกับมืดมนไปหมดแล้วนะครับขอให้เรายังคงมีความเชื่อและให้เราลองร้องหา พระเจ้าลองมองหาพระเจ้า พระองค์อาจจะสำแดงพระองค์ในวิธีที่เราไม่คาดคิดหรือวิธีการที่เราคาดไม่ถึงในเวลาที่เราไม่อาจที่จะ รู้ได้ด้วยวิธีการในแบบพิเศษต่างๆของพระองค์เอง นะครับแล้วก็ให้เรามีความเชื่อว่าคริสตชน ทุกคนนะครับโดยเฉพาะคาทอลิกเราที่มีความเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายว่า ทุกคนถ้าไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเราก็ยังอธิษฐานภาวนา ช่วยวิงวอนเทินนะเป็นนักบุญก็ช่วยวิงวอนเทินอยู่เลยให้กับทุกๆคนในโลกเราไม่ทิ้งกันนะครับคนที่ไปสวรรค์แล้วความตายไม่ใช่เรื่องจบสิ้นความตายก็ยังเป็นแค่การเปลี่ยนสถานะ เท่านั้น ก็จากสถานะที่อยู่บนโลกไปเป็นสถานะที่อยู่กับพระเจ้านะครับและเรานะครับก็ยังคงทำหน้าที่ รับใช้พระเจ้าได้อย่างดีเหมือนเดิม และอาจจะดีกว่าเดิมด้วยเพราะตอนนี้เราอยู่กับพระเจ้าแล้วนะครับก็ขอให้เรื่องของคุณลูกาซึ่งแบ่งปันมานี่นะครับก็เป็นกำลังใจ นะครับแล้วก็เป็น แรงบันดาลใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ